น้องผมเลย แต่กองให้ผมเป็นของเรียบร้อยผู้ดี ใส่ง่ายที่สุดแต่ผมรู้ว่าเวลาเล่น สมองผมระดับพระเอกเลยท่าน ผมไม่ใช่คนโง่นะท่านไอ้พจน์หลานผมเนี่ย <laughs> ผมเมาผม เออ ไอ้พจน์
ครับ
ผมร้องเพลงนี่ดูนี่ที่ที่ ทุกยาวเหมือนเสือ โอ้ยายสว่างครับโอ้ยายสะอาด
ถ่ายทอดสด
ขอโทษ
ถ่ายทอดสด
เด้อบางม้วนบางม้วน
เฮ้ยพุทธนะ
เออจะมือไฮโลเออรับผมนี่
อนาถง
ผม สมองผมใสเลยใช่ผมกระจอกกับท่าน
มา กุญแจลงกระเป๋าหรือเปล่า
เนี่ยพจน์
โบ้ลงกระเป๋า
ร้านผมนี่ เงียบ มากค้าขายขึ้น ก็อพจน์นะ
แอม
อพจน์นี่อสัก คนสะอาดสะอ้าน แล้วกับผมนี่ครับไปอัพไปนะ ยุบถึงร้อยห้าร้อยได้ก็แปดร้อยแล้ว ดูดิ วัดสลาวแล้วโน่จับแล้วจักเลยจักเลย น้ำเป็นอัพเกนี่ขับเลยคล่องไม่มีคนไผ่คนฉลาดเลยนี่ร้านผมคนฉลาดนะไม่ใช่คนโง่เลย แม่นะ นี่ง้วนนี่ง้วนร้านผม ก็คนแต่ทางนี้ แต่เงินแต่ตระกูลผมเหมือนกันหมด แม่นะ ทานเกณฑ์ ไผ่ตองลำมี่ฮอตลำมี่ผมกินสารพัดเลย
โอ้ย
เฮ้ยฮอตกับผมอ่ะ
ถ่ายรูปទៀត เอาตัวไปตอนหมดเลยถ่ายรูปพอดา
นี่ก็ ไปตองเยอะเลี้ยงบ้านนะไปตองเยอะจะง้อ เชียนสลับเจียน